พี่แอนรู้หรือยังคะว่ารายการ
หืม
Healthy Fine Day ของเราเนี่ยเขาเพิ่มช่องทางการติดตามแล้วนะ ทาง YouTube Channel นั่นเอง
อ๋อ อ๋อใช่ใช่
เพียงแค่พี่ subscribe อ่ะ
อ๋ออ๋อเหรอต้องได้เลยได้เลยสับตะไคร้นะสับตะไคร้
ใช่ ว้าย ไม่ใช่ เขาเรียกว่า subscribe
ฮะ อ๋อ subscribe กดติดตาม
อืม ใช
เพียงแค่คุณผู้ชมกดติดตามนะครับ
่
ข้อมูลสุขภาพดีๆ จะเสิร์ฟถึงบ้านเลยอ่ะเราช้าอยู่ทำไม subscribe เลยฮะ
เย่ ค่ะ subscribe เลยค่ะ
กดตรงนี้
ตรงไหน
ในตอนที่แล้วค่ะเรานำเสนอถึงเนื้อหาของโรคซึมเศร้า โรคใกล้ตัวที่คนในสมัยนี้เป็นกันมาก วันนี้เรามาติดตามกันต่อถึงแนวทางป้องกันและบำบัดรักษาโรคซึมเศร้า กับอาจารย์ป๊อปผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุภลักษณ์เข็มทอง นักกิจกรรมบำบัดจิตสังคม คณะกายภาพบำบัด มหาวิทยาลัยมหิดล พร้อมทั้งร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราค่ะ นั่นก็คือพี่หนู ผู้ที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามานานมากกว่า 10 ปี ชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามกันต่อเลยค่ะ
รายการ Healthy Friday นะคะ ขอต้อนรับคุณรัชนีแม้นเมธีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเขาเรียกว่าพี่หนูละกัน
ค่ะได้ค่ะ
นะคะคำถามแรกก่อนเลยดีกว่าค่ะ พี่หนูเป็นโรคซึมเศร้าจริงๆเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ เป็นค่ะ
แต่ว่าดูสดใสมากๆ ดูแบบยิ้มแย้ม
<laughs>
อารมณ์ดีมากๆ
ตอนหลังถึงมารู้ว่าที่ตัวพี่หนูป่วยเป็นซึมเศร้าเนี่ย สาเหตุหลักคือความเครียด ตอนนั้น 2545 เนาะ ยังสอนหนังสือโรงเรียนมัธยมอยู่
เครียด
เนื่องจากว่าเป็นคนที่ ทำอะไรเนี่ยต้องทำให้ได้ดีที่สุด
อืม
นะ เรียนก็ต้องเรียนให้ได้ดีที่สุด ทำงาน แล้วก็เป็นคนที่มีอุดมคติด้วย เป็นครูแบบนั้นน่ะ เวลาที่เด็กถูกเอาเปรียบหรืออะไรเราก็ทนไม่ได้ไง
อืม
เราก็จะต่อสู้
อืม
แต่ไม่ได้ว่าก้าวร้าวนะ แต่ในใจเรามันเครียดไง
อืมแต่เราไม่ได้แสดงออกว่า
ไม่ได้แสดง
เราเป็นดูเป็นคนเป็นคุณครูที่ใจดีแต่จริงๆข้างในเราเครียดมาก
เราก็ยังยิ้มอยู่นะ
อ๋อมาจากความเครียดแล้วจุดไหนคะเป็นจุดที่ทำให้พี่หนูรู้แล้วว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้า
มันรู้สึกเบื่อเศร้า เซ็งไปหมดเลย
อืม
แล้วก็ง่วงนอนมาก
อืม
ไปยืนที่ สอนเวลาหน้าชั้นน่ะเนาะ ยังต้องจับโต๊ะนักเรียนตัวหน้า เพราะมันจะฟุบหลับไปเลย เวลาสอนเนี่ย ก็น้ำตาก็ไหลมา
น้ำตาไหลเลยเหรอคะ
แต่ในหัวมันคิดถึงเรื่องว่า โอ้โห เศร้าจังเลยชีวิตเราไม่มีค่าเลย
อืม
ใครๆก็ไม่รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กนักเรียนก็ตกใจว่า เฮ้ย ใครทำอะไรอาจารย์ แล้วก็มี ผล ทำความเดือดร้อนให้กับคนหลายคน ทำความเดือดร้อนให้กับคนหลายคน เพราะว่าหงุดหงิด
อืม
อย่างเด็กเนี่ยแค่เด็กนักเรียนแค่หันหน้าไปคุยกับเพื่อนเนี่ยเราโกรธจนกระทั่งไล่เขาออกจากห้องเลย
อ๋อ
โอ้ซึ่งไม่เคยนิสัยแบบนั้น
คือเรา พี่หนูคือไม่เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนเลย
ปกติเป็นคนใจดีไง
อืม
นี่ตอนนั้นมันหงุดหงิดขึ้นมา แล้วเสร็จแล้วก็เบื่อ โดยเฉพาะยิ่งเบื่อสามี
เบื่อสามี
เราก็ เบื่อจนถึงเกลียดเลยอ่ะ
โอ้เกลียดเลยเหรอคะ
มีความรู้สึกว่าโอ้คนนี้ทำไมเป็นคนแย่มากเลยนะเราไม่ควรแต่งงานกับคนนี้เลย
อืม
ก็บอกขอหย่า
ขอหย่าเลยเหรอคะ
เขาก็ได้แต่ร้องไห้นะ
โอ้
เราก็ ยังรู้สึกสมน้ำหน้าว่าเอ๊ะยังจะมีหน้ามาร้องอีก
ทั้งที่เมื่อก่อนก็คือรักกันดีมาตลอด
ค่ะแล้วก็มีลูก2 คนแล้วนะคะตอนนั้นเนี่ยอารมณ์อย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แล้วรวมทั้งมันกระทบกับเพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมงาน
ปกติจะเป็นคนสดชื่นเนาะ
อืม
นี้ปรากฏว่าพอป่วยเนี่ยเรารู้สึกรำคาญทุกคนเลย ตอนจะขึ้นลิฟต์ไปสอน ไปเจอกันในลิฟต์ส่วนใหญ่เพื่อนที่อยู่ต่างหมวด
อืม
ซึ่งสนิทกันเราจะหันหน้าหนีอีตอนนั้นไม่รู้นะเขามาเล่าทีหลัง
ตอนนั้นเราไม่อยากคุยกับใคร
แล้ว ไม่อยากคุยกลัวเขาทักด้วย อย่างตอนนั้นมันมีแต่โทรศัพท์บ้านเนาะตอนอยู่ที่บ้านเนี่ยถ้าเสียงโทรศัพท์ขึ้นมาเนี่ยจะกลัวมากก็เป็นของเรา
อ๋อ อืม
อยากให้เป็นของคนอื่น
เราไม่อยากคุยกับใคร
ไม่อยากคุยไม่อยากคุยก็เลยเข้าไปเล่าให้จิตแพทย์ฟังในที่สุดจิตแพทย์บอกว่าคุณรัชนีคุณไม่ได้ว่าจะปลีกวิเวกหรอก คุณน่ะป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
ตอนที่คุณหมอบอกว่าเราเป็นโรคซึมเศร้าตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
พี่หนูช็อกเลยนะ
ช็อก
ตกใจมากเลยเรายังพอลุ้นว่าเราอาจจะไม่ได้ป่วยนะ แต่พอหมอจิตแพทย์บอกเนี่ยมันเป็นคำพิพากษาแล้วอะแล้วก็ รู้สึกน้อยใจว่าเอ๊ะเราก็ทำความดีมาช่วยเหลือสังคมมาตั้งเยอะแต่ทำไมถึงเวรกรรมอะไรนะถึงมาทำให้เราต้องเป็นแล้วก็อายด้วย
อาย
อายเพราะว่าสังคมตีตราบาปกับผู้ป่วยเหล่านี้ไว้ว่าเป็นคนไร้ความสามารถรักษาไม่หายหรอกอะไรแบบนี้
อืม เพราะฉะนั้นนะคะอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่พี่หนูเริ่มรู้แล้วนะคะแล้วก็กำลังจะเข้าสู่กระบวนการรักษาซึ่งตรงกับคำถามของเราพอดีเลยนะคะมาเรายังเหลือคำถามนะคะความเชื่ออีก2ข้อเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นคำถามอะไรนะคะ คำถามข้อ4บอกว่าฉันไม่ได้เป็นโรคไม่ต้องกินยาก็ได้ถามอาจารย์ป๊อปดีกว่าค่ะจริงๆแล้วถ้าเป็นต้องกินยาไหมคะ
ครับก็จริงๆแล้ว มันต้องกินยาครับเพราะว่าที่เราคุยกันเรื่องสมองอะครับมันมีสารสื่อประสาทเนี่ยครับ
ต้องกิน
เราเรียกทวีอารมณ์ลบใช่ไหมครับมีนอร์อีพิเนฟรินเนี่ยนะครับ โดพามีนซีโรโทนินเนี่ยมันทำให้พี่หนูแบบง่วงนอนนะครับอาการเด่นๆของพี่หืนูคือง่วงนอนน้ำตาไหลแบบ
อ ม
ไม่มีสาเหตุเพราะสมองมันไม่มีความสุขอะครับ
มีสาเหตุ
อืม
เนี่ยอันนี้จากโดพามีนเลยครับเสร็จแล้วก็มีหงุดหงิดง่ายด้วยเนาะแบบใครว่าอะไรสามีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับโอ้
อืม
เด็กนักเรียน
อันเนี้ยโอ้เด็กนักเรียนอีกนอร์อีพิเนฟรินตัว
อืม
อืม
แบบทำให้ฉันแบบ ฮึกเหิมฮึกเหิมแต่แบบแรงอ่ะ
เป็นด้านลบ
เป็นด้านลบที่แรงอะครับครับและตัวซีโรโทนินก็จะทำให้เราแบบหลับๆตื่นๆไม่เป็นเวลา
อืม
เนาะ
อืม
อืม
มันง่วงมันเพลียมันเบื่อนะแต่มันก็ไม่ทำให้เรานอนนะครับ
อืม
ตื่นตัวเกินไป
อืม
เพราะนั้นยาจะต้องช่วยปรับสารสื่อประสาทเหล่านี้
สรุปว่าคือเราต้องทานยาแล้วต้องทานไปตลอดชีวิตไหมคะอาจารย์
ครับ จริงๆขึ้นอยู่กับว่าไปหาจิตแพทย์เร็ว
อืม
จับสัญญาณได้ไว
ได้เร็ว
นี่แหละจิตแพทย์เขาก็จะให้ยาปั๊บสมองมันจะปรับตัวได้เร็วเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่ไม่ต้องกินยาตลอดชีวิตก็ได้
ของพี่นี่ปีหนึ่งไงที่
เครียด
มันก็ทำลายสมองเราไป <laughs> เรื่อยๆเนาะกว่าที่จะเข้าไปสู่การรักษา
นานแล้ว
จริงๆก็ไม่ได้ทำลายสมองแล้วพี่หนูมันคือสมองไร้ความสุขไปนาน
อืม
อื
อืมกว่าจะ
ม
อ่า
กลับมามีความสุขได้มันอาจจะยากมากจนอาจจะต้องใช้ยาในการประคองอาการไป
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
โอเคค่ะงั้นคำถามสุดท้ายดีกว่า อย่าไปพูดเรื่องแย่ๆสิเดี๋ยวจะแย่ไปกันใหญ่ จริงไหมคะอาจารย์
คำว่าเรื่องแย่ๆเนี่ยก็คือถ้าสื่อสารด้วยอารมณ์
อืม
และยิ่งเป็นอารมณ์แบบนี้อารมณ์ลบเนี่ยนะอารมณ์เศร้ามันไม่ใช่แค่เศร้านะเศร้ากลัวโกรธโหเยอะแยะมากเลย
อืม อืม
มันดูเป็นลบขึ้นเรื่อยๆไงมันก็จะสะสมภาวะซึมเศร้าเรื่อยๆจนเป็นโรคซึมเศร้า
อืม
อันนี้แค่ตัวคนปกตินะครับแต่คราวนี้พอเป็นโรคซึมเศร้าอีกยิ่งอยู่ในบรรยากาศที่ต้องแบบสื่อสารความเครียดกันอีก
อืม ค่ะ อืม
มันยิ่งเร้าสมอง
เหมือนไปเป็นตัวกระตุ้นให้รู้สึกว่าเรารู้สึกลบลงไปเรื่อยๆ
ตัวกระตุ้น ใช่ใช่
อืม
พี่หนูเป็นแบบนั้นไหมคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเวลาคนรอบข้างเนี่ยสำคัญมาก จะต้องเข้าใจอ่ะเข้าใจธรรมชาติของผู้ป่วย
อืม
การสื่อสารจะต้องสร้างสรรค์อะไรแบบ
อืม
อ
เนี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ตีความ
ืม
ก่อนจะหาข้อเท็จจริงอย่างเช่นผู้ป่วยซึมเศร้าเนี่ยลักษณะหนึ่งคือนอน
อืม
เพราะมันไม่มีแรงทำอะไรเลย
อืม
อืม
นะแม้แต่เดินไปห้องน้ำยังไม่ไหวเลยนะ
อืม
อืม
พอไม่มีแรงนอนเขาตีความเลยว่าคนนี้ทำไมขี้เกียจ
อื
อ๋อ
พอตีความขี้เกียจปุ๊บมันเฮิร์ตอ่ะมัน
ม
อืม
สะเทือนใจมาก
อืม อืม
ตอนนี้เรารู้แล้วว่าไม่ควรจะพูดเรื่องแย่ๆงั้นเรามีเทคนิคในการพูดไหมคะว่าเราควรจะพูดแบบไหนอะค่ะอาจารย์
ครับ มันจะมี3เทคนิคครับ
สามเทคนิคค่ะ
3 เทคนิคเลยเทคนิคแรกก็คือใช้ความเงียบ
ใช้ความเงียบ
ใช้ความเงียบเวลาที่มีการพูดแล้วดูสีหน้าท่าทางคนจริงๆอันนี้ใช้กับทุกคนเลยนะครับไม่ว่าคนที่เขากำลังจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าหรือคนที่รอบๆข้างเขานะครับก็คือใช้ความเงียบและแค่ดูว่าเขาตอบสนองยังไง
อืม อืม
อย่างเงี้ยครับผมกำลังใช้ความเงียบอยู่
อืม
น้องข้าวตูก็
แต่หนูรับรู้ได้นะ หนูรู้สึกว่ามันเป็นการสื่อสารที่ดีมากเลย
เพราะว่าเราสามารถแสดงความจริงใจออกมา ในภาวะที่เงียบ
อืม
ครับ
อืม
อันที่สองก็คือพยายามใช้คำเหล่านี้นะครับน้อยๆมี3ค
คำที่ควรจะหลีกเลี่ยง
ำที่ควรจะหลีกเลี่ยงเลยนะครับ
มีอะไรบ้างคะอาจารย์
อย่าทำ
อย่าทำ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ คำสุดท้ายค่ะอาจารย์
ห้าม
มันเป็นรูปประโยคประมาณไหนคะอาจารย์
ข้าวตูอย่ามาทำแบบนี้นะ
โอ๊ย
ห้ามทำอย่างนี้อีกนะรู้สึกยังไงล่ะครับ
อ๋อ รู้สึกรีเพส
<laughs> คือจิตใต้สำนึกมันจะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆยิ่งทำในสิ่งที่ตรงข้ามห้ามนอนนะ
อืม
จะนอนเลยครับ จะนอนเลยครับจะสั่งการให้ร่างกายนอนเลย
อืม เออ
และที่3 ก็จะคล้ายๆกับตอนที่เราทำเรื่องเศร้าก็คือตั้งสติและเคลื่อนไหว
อืม
อย่าจมอยู่กับอดีต อย่าจมอยู่กับอารมณ์เศร้าอารมณ์ลบกลัวอะไรนะอย่าอยู่กับที่อะครับ
ให้เดินออกมาจากจุดนั้นให้ได้
ครับต้องไม่อยู่สถานการณ์ที่มันเครียดตึงแบบนั้นนะครับ
อืม
ครับ
อันนี้คือเทคนิคในการที่จะ
สื่อสาร
สื่อสาร
ครับ
แล้วเรามีวิธีการบำบัดยังไงบ้างคะอาจารย์
วิธีบำบัดก็จะต้องย้อนรอยเดิมที่เราประเมินเมื่อกี้ครับ
ที่เราประเมินที่มีวาดรูปฟังเพลง
ใช่ใช้ตาใช้เสียงลมหายใจครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปรู้จักกับวิธีการบำบัดโรคซึมเศร้ากันดีกว่าค่ะ
กิจกรรมบำบัดแรกเราเรียกว่าตื่นรู้
ตื่นรู้ทำยังไงคะอาจารย์
ก็คือเราจะให้ทั้งพี่หนูนะครับแล้วก็น้องเข้าตูนะครับดูเนี่ยครับเราจะให้เดินนะครับจะให้เดิน
เดิน
ในพื้นที่ตรงนี้ครับซึ่งมีของ
แล้วเก็บของก่อนไหมคะ
พื้นที่ต้องเกะกะอย่างนี้แหละครับมันจะเดินแล้วมันจะตื่นรู้ก็ให้ทุกท่านจำนะครับว่าของมีอะไรบ้างมีทั้งขวดน้ำกรองนะครับที่เขย่าเสียงนะครับแล้วก็ที่นั่งอย่างนี้นะครับก็คือจะให้เดินนะครับเดินแล้วก็ห้ามไปสะดุดของเลยนะครับ4อย่างนี้
ต้องเก็บไก่ไหมคะ แต่ว่าเขาต้องมองเห็นนี่ค่ะ
เดินหลับตา
โอ้ ในหลับตา
เย่ใช่ครับ ไหวนะครับข้าวตู
ได้
พี่หนูไหวไหมครับ
ไหวแล้วก็กลับมาที่เดิม
กลับมาที่เดิมนะครับก็ดูตำแหน่งตัวเองนะครับต้องอยู่ที่เดิมนี่จริงๆเลยนะครับหลับตาแล้วเริ่มเดินครับ อย่าให้โดนของนะครับ
แต่หนูจะรู้ไหมคะเนี่ยว่าอาจารย์อยู่ไหน
ก็ต้องกะเองครับ
หนูได้ยินเสียงอาจารย์แล้วหนูว่าใช่
พอกลับไปแล้วก็ถึงที่เราก็ลืมตานะครับ ต้องที่เรานะครับ อย่าแย่งที่คนอื่นนะครับ ถ้าชวนเพื่อนก็ประคองเพื่อนกันนะครับ
โอ๊ย ขอโทษขอโทษถึงแล้วนะ คือว่าถึงแล้ว
เก่งมากครับตบมือให้ตัวเองหน่อยครับโห ตื่นรู้ไหมครับ
ตื่นเลย
ตลอดเวลา
ตลอดเวลา
ขอโทษ
ประสาทสัมผัสที่เท้าสูงมากเลยจริงๆค่ะแล้ววิธีการเดินแบบนี้คือช่วยในเรื่องอะไรบ้างคะอาจารย์
เนอะ
เพราะว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับจะมี3อย่างที่เขาจะบกพร่องนะครับ1ความจำเขาจะจำจากการมองไม่ได้เลยนะครับ
จำแผนที่ของพวกนี้ไม่ได้
ใช่พอหลับตายิ่งหายเลยครับเพราะมันมีแต่อารมณ์ขึ้นมามากกว่าความคิด2ความคิดเขาจะช้ามากเลยเพราะฉะนั้นเขาจะตัดสินใจออกจากจุดนั้นนะครับและบวกความกลัวเข้าไปอีกครับกว่าจะไปช้ามากเลยครับสมาธิก็ไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วครับตั้งแต่หลับตาแล้วครับนะครับอันที่3ก็คือเขาก็จะใช้เวลาในการที่แบบค่อยๆเคลื่อนตัวแบบ
อ๋อ อืม อืม
ทีละขั้นขั้นนะครับแล้วก็มีความถ้าวัดชีพจรก็เครียดเลยครับนะครับจะชัดเจนมากครับ
มันก็มาฝึกให้เขาค่อยๆเดิน
ตื่นรู้ให้สมองส่วนอารมณ์กับความคิดเนี่ยมันแยกกันทำงานชัดเจน นะครับอย่าเอาอารมณ์ไปผสมความคิดแล้วมันจะยิ่งลบไปใหญ่ครับ
อืม อ๋อ โอเคค่ะนี่คือวิธีแรก
วิธีแรกครับ
วิธีที่สองล่ะคะอาจารย์
ต้องทำวิธีแรกก่อนนะครับแล้วไปวิธีที่2ครับ
เราต้องเป็น step ไป
เป็น step เลยคือทั้งนี้เราตื่นรู้ทั้งคู่แล้วนะครับเอาละครับคราวนี้เราจะไปฟังเพลงครับ
ค่ะ ก็จบวิธีแรกไปแล้ววิธีที่สองเป็นยังไงคะอาจารย์
ครับ พอเราตื่นรู้ปุ๊บต้องให้สมองมันสดชื่น
สดชื่น
คราวนี้มันก็จะมีเพลงจังหวะนะครับแต่ว่าเราต้องทำจังหวะในใจให้มันเร้าให้มันสนุกนะครับผมก็จะมีอุปกรณ์นะครับนี่น่าจะเหมาะกับคุณข้าวตูนะครับ
อืม
แล้วก็อันนี้ก็เหมาะกับพี่หนูนะครับ
อืม
ผมจะนั่งชมนะครับเอาละเปิดเพลงได้ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
จับจังหวะนะครับดังๆได้เลยนะครับครับจับจังหวะนะครับ หลับตาครับหลับตาครับ มูฟตัวเองได้นะครับเคลื่อนไหวตัวเองได้นะครับ
แต่หลับตาไว้ใช่ไหม
ใช่หลับตาแล้วครับแล้วเราจะได้รู้สึกนะครับ สมองสนใจความรู้สึกสดชื่นตอนหลับตานี่แหละครับ ลองเคาะตามนะครับสมาธิอยู่ที่หูนะครับแล้วก็ลองเคาะตามเยี่ยมครับ ลองฟังเสียงข้างๆเราด้วยนะครับเพื่อนเราให้เข้ากันนิดนึง เข้ากันดีมากครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาล่ะพอครับวิธีที่2ประมาณนี้ครับครับผม รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึก
ผมจับ
มันอะไรอ่ะเพลินดีอ่ะ
เพลินดีนะครับ
อ่าเพลินดี
ครับ ตอนหลับตามีความต่างจากเมื่อกี้ไหมครับหลับตาเดินกับหลับตาทำอันนี้ครับ
ไอ้นี่ดูมั่นใจมากกว่า
มั่นใจขึ้นนะครับ
อืม
ของข้าวตูเหรอคะ ต้องแบบว่าฟังเพื่อนรอบข้างฟังเสียงฟังอะไรหลายอย่างเหมือนข้าวตูเคยทำดนตรีบำบัด
เออเหรอ
แล้วก็รู้สึกว่าเออนี่ไงบรรยากาศแบบนั้นเลยที่แบบว่าต้องรู้สึกผ่อนคลาย
อารมณ์ผ่อนคลาย
ใช่แล้วก็ต้องแบบฟังเสียงรอบๆข้างไปจังหวะไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือทำเพื่อความสดชื่นแค่ฟังเพลงเหรอคะอาจารย์อย่างนี้ถ้าเกิดเราอยู่ที่บ้านก็เปิดเพลงฟังก็ได้เหรอคะ
ครับ ครับ เปิดได้ครับแต่ว่าสมองสดชื่นนี่มันจะ มีเส้นทางอยู่เส้นทางเดียว
ยังไงคะ
เส้นทางที่จะต้องมีสมาธิ
อืม
อืม
นะครับเวลาฟังเพลงต้องสมาธิอยู่ที่หูครับแล้วก็ต้องหลับตาครับเพราะพอหลับตาปุ๊บเนี่ยสมองมันจะสนใจไปที่หูเลยครับ
อืม อ๋อ
อืม
แล้วก็สิ่งเร้ามันมีแค่เสียงดนตรี
เหมือนปิดทวารอื่นๆเพื่อเปิดหูออกมา
ถูกต้องครับครับ
อืม
พอสังเกตไหมครับเราฟังเนี่ยต้องไม่มีเสียงร้อง ต้องมีเสียงเป็น
อืม
อ๋อ
จังหวะ
ทำนอง
เสียงเป็นจังหวะเสียงเป็นจังหวะอย่างต่อเนื่องด้วยใครที่เปิดเพลงเสียงร้องปุ๊บ มันจะตีความ
อืม
แปลความไปเยอะเลยอะไรที่มันเป็นสะกิดใจไม่ว่าจะเป็นเพลงอารมณ์ลบมันยิ่งลบอะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงความสุขก็ฉันไม่มีความสุขอะ
อืม อืม
ประมาณนี้
ก็ควรจะเปิดเพลงบรรเลง
ที่มีจังหวะ
ที่มีจังหวะ
ครับ
ที่สนุกสนานด้วย
ใช่และจังหวะนั้นก็ถ้ามีอุปกรณ์ก็ได้หรือตบมือขยับตัว
อืม
คือหลังจากคือสมองเนี่ยมันจะสดชื่นได้คือสมอง มันตื่นรู้เมื่อกี้นะครับมีจังหวะก่อนพอจังหวะปุ๊บสมาธิที่หูปุ๊บ ร่างกายเริ่มเคลื่อนไหวได้ครับในหูของเราเนี่ยมันรับการทรงตัว
อืม อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นต้องมีจังหวะ move ไปได้
โอเคค่ะ
สมองสดชื่นต่อก็จะไปที่สมองสร้างสรรค์ละ
สร้างสรรค์
ครับ
เราจะสร้างอะไรขึ้นมาคะอาจารย์
อืม
เราจะวาดรูปสีน้ำกัน
วาดรูปสีน้ำ โอเคค่ะอาจารย์พร้อมแล้วเราทำยังไงก่อนบ้างคะ
เราก็จะวาดมือเดียวนะครับแต่ว่าเหมือนเราเป็นคนคนเดียวกันวาดงั้นจับมือนะครับจับมือ
มือเดียว โอเค จับมือกัน
อ่า
โอเคสื่อสารโดยไม่ต้องพูดนะครับ
อืม
สบตากันได้ยิ้มแย้มภาษากายนะครับแล้วก็เริ่มวาดได้เลยครับ
โอเค
ใช้สีใช้น้ำเต็มที่เลยนะครับ วาดง่ายๆนะครับจะวาดเป็นเส้นอะไรเงี้ยครับไม่ต้องลงรายละเอียดมากนะครับ ครับ จะช่วยกันได้หมดเลยนะครับเติมแต่งเส้นกันได้หมดเลยนะครับครับไม่ต้องต่างคนต่างวาดก็ได้นะครับแต่ทำให้ มันมีความสร้างสรรค์บนกระดาษเนี่ยครับ แล้วก็ตูสบตาบ้างนะครับครับ ครับ ทั้งคู่มือเย็นไหมครับลองแบบหยุดสักพักหนึ่งแล้วก็ลองสื่อสารกันโดยไม่พูดสิครับเอ๊ะฉันกำลังวาดอะไรต่อดี
อืม
อืม
โอเคแล้วก็ต่อครับ
อ่า
ไหนลองวาดรูปเดียวกันสิครับ
เออ
ช่วยกันเลยครับ
อืม
ช่วยกัน หมดเวลาครับผม
อืม
กิจกรรมที่3ครับ รู้สึกไงบ้างครับ
ตื่นเต้นดิ
เคยวาดรูปแบบนี้มาก่อนไหมครับ
ไม่
<laughs> มันเป็นยังไงครับมันต้องใช้อะไรกันบ้างครับใช้ความรู้สึกอะไรกันบ้างครับ
มันต้องสื่อสารเนาะ
ใช่
ระหว่างนั้น แต่รู้สึกตัวว่าจะดูตามใจพี่หนูมากกว่าเนาะลักษณะว่า พอก็มาต่อบันไดให้หรืออะไรแบบนี้
อ๋อ
หรือรู้สึกว่าถ้ามีคนนำมีคนคนนึงนำคนนึงตามอ่ะมันน่าจะ
ดูอารมณ์อร่วย
อ๋อ
ช่วยแบบว่าไปได้แต่ถ้าเกิดเข้าตูก็วาดกรอบของเข้าตูพี่หนูวาดทะลุออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบหนูเห็นว่าที่หนูวาดออกไปแล้วใช่ไหมแต่หนูวาดกรอบมาแล้วมันล้นกรอบหนูก็งั้นหนูต้องมีรูปนึงที่ล้นกรอบเหมือนกัน
ครับครับ เออ เออ อ่า
ก็ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้มีใครแตกต่างกันอะ
อ
เราแบบว่า
ืม
เรามีจุดที่มันทำได้เหมือนแบบว่าไปด้วยกันได้ใช่ผสมผสานไปด้วยกันได้
ผสมผสานได้
เพราะฉะนั้นก็คือใน3เทคนิคอย่างเงี้ยครับทำได้เวลาไม่เยอะเลยครับ5นาทีก็ทำได้ครับตั้งแต่ step แรกนะครับสมองตื่นรู้นะครับ
อืม
step ที่2คือสมองเขา
เขา
จดจ่อกับเสียงจังหวะ
เสียงเพลง
นะครับการเคลื่อนไหวนะครับต่อมาที่3สมองสร้างสรรค์
ก็คือตื่นรู้สดชื่นแล้วก็สร้างสรรค์
ถูกต้องครับ
อันนี้เขาตูมีคำถามค่ะอย่างเงี้ยเขาตูมาสองคนกับพี่หนูจับมือกันวาด
ครับ ครับ
แล้วถ้าเกิดมาคนเดียวล่ะคะอาจารย์
คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยนะครับจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องมีคนที่เขารักนะครับคนที่เขา ไว้ใจสักหนึ่งคน
ที่จะมากับเขา
ใช่เพราะว่าความคิดเขาแยกกรอบอยู่คนเดียวมานานแล้ว
อืม
สมองมันไร้ความสุขอยู่ในโลกของเขาคนเดียวมานานแตกแยกมานานมันก็เลยเป็นเหตุว่าทำไมจะต้องแบบหาคนสักคนมาจับมือและสื่อสารกันแบบนี้
อ๋อทำให้เขาแบบว่าหลุดออกมาจากโลกของ
ครับ
รู้สึกอบอุ่นเนาะ
ตัวเอง
ครับ
ใช่ใช่อย่างน้อยเขาตัวรู้สึกว่าเออมันมียังมีคนอยู่ข้างๆอ่ะเออไม่ได้วาดคนเดียวแล้ว
อืม
ถึงแม้มือจะเย็นเย็น
ก็แบบ อันนี้ก็คือวิธีการที่เราช่วยบำบัดทั้ง 3 วิธีค่ะ
บำบัด ใช่ครับ ใช่ครับ
ถามพี่หนูดีกว่าค่ะว่าตอนนี้พี่หนูก็รักษามานานทานยาอยู่
ครับ
ค่ะ
อย่างพี่หนูตอนนี้เรียกว่าหายหรือยังคะ
ความหมายที่แท้จริงเราก็ขอยืมมาจาก องค์การอนามัยโลกนะที่บอกว่า
ครับ
จะหายป่วยเนี่ยก็ต้องมี4มิติ
อืม
ทั้งร่างกายจิตใจสังคมแล้วก็จิตวิญญาณ
อืม
อืม
ตอนนี้ถึงแม้ว่า ตัวพี่หนูจะไม่ได้ครบทั้ง4มิตินี้แต่พี่หนูก็มีความสุข
อืม
ที่จะอยู่กับมัน
อืม
อยู่กับโรคและรับมือกับมัน
อืม
แล้วก็เอาประสบการณ์ของเราเนี่ยไปเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นเขาจะได้ไม่ทุกข์แบบเราอีก
อื
ค่ะ
มแปลว่าปัจจุบันนี้พี่หนูได้ออกไปช่วยเหลือคน
ค่ะ
ค่ะพี่หนูไปทำอะไรบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้ เป็นกรรมการของสมาคมสายใยครอบครัวนะมีหน้าที่หลักก็คือฟื้นฟูผู้ป่วยจิตเวช
อืม
ซึ่ง ซึมเศร้าเนี่ยมันเป็นหนึ่งในโรคจิตเวชปกติเราจะสอนอยู่ที่สมาคมและผู้ดูแลจะมาเรียนกับเราว่าทำไงไปดูแลผู้ป่วยได้
อืม
อ๋
แต่ กลุ่มพี่เนี่ยนอกจากสอนที่นั่นแล้วเรายังเป็นฝ่ายรุกไปยังหายังกลุ่มเสี่ยง
อ๋อ
อืม
ที่จะป่วย
ลุกเข้าหากลุ่มเสี่ยงเลย
คือเด็กประถมปลายและเด็กมัธยมเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงที่โรคเริ่มเกิดแล้วแต่มันยังไม่ปะทุออกมา แล้วเสร็จแล้วเราก็ลุกเข้าไปตามโรงเรียนต่างๆเพื่อให้เด็กเนี่ยจับสัญญาณเริ่มแรกของโรคให้ได้
คือเราไม่ต้องใช้เลยว่าหายไม่หายแต่เราชนะมันแล้ว
อืม
ค่ะ
อืม
ไอความสำคัญของความหมายหายหรือไม่หายอย่างที่ตูพูดน่ะไม่สำคัญสำหรับพี่ละ
อืม อืม
อืม
สำคัญว่าฉันอยู่อย่างมีความสุขฉันมีที่ยืน ในสังคมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เท่านี้ก็พอแล้วใช่ไหมคะสุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ป๊อปฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะคะเกี่ยว
ค่ะ
ครับ
กับการป้องกันการเป็นโรคซึมเศร้า
วิธีการป้องกันที่ดีที่สุดนะครับก็คือทำให้สมองเนี่ยมีความสุข คราวนี้สมองมีความสุขจะเป็นยังไงแววตาต้องอ่อนโยน
อืม
นะครับแววตาอ่อนโยนถ้าเราสังเกตแววตาเพื่อนแข็งกระด้างเมื่อไหร่ก็รีบคุยกับเขานิดนึง
อืม อืม
นะคุยเหมือนที่เราเคยทำกันสองหายใจมันต้องสดชื่นโล่ง
อืม
ไม่ใช่แบบคุยๆไปแล้วก็แบบเอาละหายใจอึดอัดจังเลยนะอย่างที่เขาตูนเคยรู้สึกแบบเมื่อกี้นะครับสามเวลาฟังเสียงอะไรนะครับต้อง ลองฟังเสียงให้มันแบบเสียงจากข้างนอกกับเสียง หัวใจของเราเนี่ยมันต้องสอดคล้องกันเสียงข้างนอกมีความสุขหัวใจของเราก็ต้องแบบมีความสุข
อืม
นะครับไม่ใช่เสียงข้างนอกมีความสุขแล้วหัวใจเราก็เต้นแรงเต้นแรงเพราะความเครียดนะครับจับ
อืม
อืม
3ตัวนี้แหละครับมันจะได้ในแง่จิตวิญญาณครับพี่หนูจิตวิญญาณคือมันหล่อเลี้ยงชีวิตของเราให้สมองของเรามีความสุข
โหวันนี้อาจารย์ป๊อปแล้วก็พี่หนูได้ให้ประสบการณ์แล้วก็ให้ความรู้มากๆเลยนะคะกับพ่อตูแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์ป๊อปแล้วก็พี่หนูเป็นอย่างสูงเลยค่ะ
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณนะคะ วันนี้เราก็จะได้เห็นแล้วนะคะว่าโรคซึมเศร้าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากๆนะคะคนรอบข้างของคุณบางคนอาจจะแสดงอาการบางอย่างเพื่อเตือนคุณแล้วอยากให้คุณสะกิดใจสักนิดนึงค่ะเพื่อหันไปสนใจคนรอบข้างอย่าปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวอย่าปล่อยให้เขาต้องเผชิญกับสิ่งสิ่งนี้เพียงคนเดียวให้คุณเปิดใจยอมรับและร่วมกันอยู่โลกใบนี้อย่างมีความสุขค่ะและสำหรับวันนี้นะคะพวกเราทั้ง3คนต้องขอลาไปก่อนค่ะและพบกับรายการ Healthy Friday ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ความสำคัญของความหมายหายหรือไม่หายไม่สำคัญสำหรับพี่ละ สำคัญว่าฉันอยู่อย่างมีความสุขฉันมีที่ยืนในสังคมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เท่านี้ก็พอแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ